วันนี้ผมก็มีความในใจนะครับ อยากจะมาบอกกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ทักเข้ามาในเพจของเรานะครับ เนื่องจากว่า เรานะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ มีเหตุผลนะครับ เราไม่ได้ไม่อยากทำนะครับ เราเคยทำแล้ว ลูกค้าดูสิครับ สินค้าของเรา ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ สินค้าของเราไม่ใช่ตัวเล็กเลยนะครับแม้แต่ตัวเดียวนะครับ การส่งไปนะครับ มีการแพ็คสินค้านะครับ แพ็คเขียนชื่อนะครับ เขียนบิลนะครับ เขียนที่อยู่นะครับ และมีการยกขึ้นรถนะครับ ก่อนที่จะไปขนส่งนะครับ พอไปส่งเสร็จปุ๊บเราก็ต้องยก ลงจากรถนะครับ เพื่อที่จะไปติดต่อขนส่งนะครับ เพื่อที่จัดส่ง พอเราส่งไปเสร็จปุ๊บครับ ลูกค้าไม่รับสินค้า ลูกค้าไม่มีลูกค้าไม่อยู่ ขนส่งทำยังไงครับตีกลับครับ ไม่ได้กลับมาส่งเราที่ร้านนะครับ ส่งที่ขนส่งครับ ทางร้านเราก็ใช้นะครับ คนขับรถนะครับ แล้วก็ไปรับสินค้าที่ขนส่ง พอรับกลับมาเสร็จครับ ก็ต้องกลับมาที่ร้าน ยกลงร้านอีกครับ พอยกลงเสร็จปุ๊บนะครับ แกะออกใหม่ เพราะว่าเขียนชื่อลูกค้าคนเก่าไปแล้ว ลูกค้าใหม่สั่งเราก็ต้องมาแรปใหม่ มาเขียนชื่อที่อยู่ใหม่ครับ ซึ่งทำให้ร้านเสียเวลา เสียค่าขนส่งทั้งไปและกลับนะครับ เสียไปเปล่าๆนะครับ ถ้าไม่อยากรับสินค้า นะครับ ก็อย่าสั่งดีกว่าครับ เสียเวลาทั้งสองฝ่าย ร้านเรานะครับที่ให้โอนเลยเราจะได้มั่นใจว่าลูกค้าที่เอานะครับ คือลูกค้าที่ต้องการสินค้าจริงๆจะเอาไปใช้งานนะครับ เพื่อสร้างรายได้จริง ๆนะครับ เราก็เลยอยากทำคลิปนี้นะครับ เพื่อมาบอกลูกค้าทุกท่านนะครับ ทางร้านเรานะครับไม่ได้เป็นร้าน ที่แบบว่าโมเมขึ้นมานะครับ มีหน้าร้านจริง ๆ ตั้งอยู่ซอยสวนผักนะครับ จังหวัดนนทบุรี นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับทะเบียนพาณิชย์นะครับ ที่เราจดทะเบียนพาณิชย์จริง ๆนะครับ แล้วก็เรายังมีรีวิวจากลูกค้าที่เราได้รับสินค้าจากร้านเรานะครับ อีกมากมายนะครับ ทักเข้ามาสอบถามเพจของเราได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกแค่นี้เองครับ ก็ขอให้ทุกคนลูกค้าเข้าใจนะครับ ไม่ได้ดราม่านะครับ พูดตรงๆ พูดจริง ๆ เลย นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพ 0816346561 094-4353584 ขอบคุณครับ